<coughs> หลังจากที่เราห่างหายจากเกมผีกันไปนานเนี่ย จริงๆผมกะว่าจะเล่น Another World อีก part หนึ่งสักรอบมานานแล้วฮะ แต่ว่า ยังไม่มีเวลาเล่นเลยนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นพอสมควรเลยฮะ เพราะงั้นวันนี้เนี่ย เรามาอยู่ในเกมผีเกมหนึ่งที่ผมก็ไปเจอมาเหมือนกัน อยู่หน้า top สุดของเอ่อ itch dot io นะ เป็นเกมที่มีชื่อว่า The Horror Within ฮะ ซึ่ง เรื่องราวเนี่ยมันเล่ายังไงผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไว้ก็จะเป็น short game ปะ ที่เราจะต้องไขปริศนาฮะ ว่าเกมที่คุณเล่นอยู่เนี่ยมันคือเกมอะไร อ๋อแล้วดูแล้วดูห้อง และข้างล่างนี่มีโอ้ไฟดับด้วยเหรอ เพราะงั้นเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่าจะจอง ว่ามันจะสยองขวัญขนาดไหน เออ หน้าต่างนี่คุ้นเคย เวลากดเข้าเกมมาทีไรเนี่ยเห็น Unity นี่ต้องรู้ทุกทีเลยว่าเกมมันต้องแบบอาจจะตูไปกับคุณภาพแน่นอนฮะ เพราะงั้น มา มาดูดีกว่า The Horror Within ชื่อเท่ดีนะ โอ้โห ว่าและกูโดนแน่นอนเซตจ่อตูต่อสีหมอกสองหอใส่ไข่ ถ้านอนหลับไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย ไปกินซีเรียลสักหน่อยดีกว่า โอเค เอาถ้วยวางที่โต๊ะ แล้วทำไมไม่ถือซีเรียลมาด้วยเลยวะเนี่ย อืม โอ้โห เสียงโคตรกรุบกรอบเลย งำงำงำไม่ได้ต้องมีนมสินะ กินซีเรียลยังไงไม่มีนมเนี่ย ติดคอตายพอดี วู้ อืมบางทีอาจจะเล่นเกมผีใหม่ซะหน่อยดีกว่าที่เพิ่งมาซื้อมาวันก่อนเองอะเล่นผีใหม่ตอนกลางคืน เล่นผีบ้าเล่นเกมผี คิดเนี่ยคิดคิดอะไรอยู่เนี่ยไม่ได้นะขอเดินสำรวจดูก่อนแล้วกัน อันนี้มีห้องน้ำที่ดูน่ากลัวน่ากลัว เหมือนจะมีอะไรโผล่มาตรงหน้าต่างได้เลยทำไมต้องใส่หน้าต่างไว้ตรงห้องน้ำด้วยวะไม่เข้าใจเลย ไม่เห็นจะมีสวิตช์ไฟอะไรที่ผมเห็นในตัวหน้าไอ้นี่เลยฮะ อืม หรือว่าอาจจะเป็นในเกมนี้ ว้าว Windows เอ็กซ์ พี รันเกม โอ้โหพา Enter สุดสตาร์ทโอเคฮะเกมในเกม วันนี้เราอยู่ในเกมผีกับ The Horror เนอะชื่อดูเท่มากเลย แต่ว่าชื่อไม่แค่นี้เองเหรอ The Horror โอ้โหมาดูกันซิว่าตัวละครในเกมนี้จะเจออะไรฮะ ผมโคตรเกลียดเลยไอ้ไอ้มุมกล้องที่มันแบบเหมือนกับว่าเราเล่นเกมอยู่แต่ว่ามันยังเห็นรอบนอกอยู่เนี่ย เหมือนกับว่าจะมีมือโผล่มาจับตรงจอกูได้ตลอดเวลาเลยฮะ มีสาม มีหก หมายความว่ายังไงอ่ะจะไม่เข้าใจเลย โอ้โอ้ จังซี่นี่เอง หก อือฮึ ก็ดูมืดมืดจังเลยอ่ะพี่ชาย เดี๋ยวถึงมันจะเป็นจอเล็กแต่ทำไมมันมืดจังเลยวะ หนึ่งโอเคหนึ่ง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 เฮ้ย เออเอออะไร หนึ่งอันไหนวะลืมละนี่สินะ งั้นกูเดาได้ไหมอันเนี้ย <laughs> เฮ้ยได้ด้วยว่ะ กุญแจเกจุน เอาอย่างนี้มันก็ ผมพลาดเลยดิไปไปให้มันหน่อยแล้วกันฮะ โอ้สี่โอเค ไม่เห็นจะมีอะไรเลยทำกูตกใจเฉยเลยเนี่ย โอเค เกมก็ไม่ได้น่ากลัวนะนี่เกมซื้อมากี่บาทเนี่ย เหมือนเกมฟรีเลยอะ โอเคมีห้องต่อไป มืดจังล่ะ ห้องมีห้องในห้อง ทำไมถึงมีห้องในห้อง ล็อก เอ๊ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูว่านี่ไม่ได้เสียงในเกมแน่นอน กูว่านี่ไม่ได้เสียงในเกมใครเคาะประตูนะฮะนี่มันดึกขนาดนี้แล้วนะ นั่นนะสิ อ๋อ เจ้าจะคิดไปเอง เล่นเกมต่อดีกว่า มึงบ้าเหรอ นอน ล็อกประตูด้วย คิด โอ้ you crazy are you crazy เฮ้ยเอาแล้วประตูในนี้เปิด What the Why you crazy นั่งไงผีมาแล้ว เอ้า เดินไปทางตัน อย่างนี้ก็มี crazy bro what the แล้วทำไมมันไม่เห็นจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมในเกมมันไม่มีทางไปต่อวะ ว่าจะต้องมา อ๋อโอ้ บ้าเหรอ เกิดเกิดเกิดฝืดมากเลยอ่ะ ฝืดจริงๆนะ อุ้ย โคตรโยง ไททัน เรื่องมืดจังเลยอ่ะ อ้าว ไป เดี๋ยว ไม่ควรจะไปเช็ค fuse box ที่หลังบ้านกูว่าแล้วมันไม่ได้อยู่ในบ้านมันอยู่นอกบ้าน โอ้เกมมึงตายแล้วเพื่อน คราวนี้ก็ได้เวลาชีวิตจริงมึงจะตายบ้างแล้วแหละ เออใครมึงเอา fuse box เอาไว้หลังบ้านเนี่ยกูถามจริง มึงบ้าไปแล้ว มันคือผีอะไรวะมันเหมือนเป็นหัวกะโหลก หัวกะโหลก เออ เล่นต่อเล่นต่ออีกเหรอ อะไรครับเนี่ย โอเค ลูกเต๋ามีอะไรอ่ะ สี่สี่ เอ๊ะ หกหนึ่ง กด E เพื่อกดชักโครกได้ สี่ อ่ะสองอ่ะห้า ห้าสี่ What under the under the bed ใต้เตียง เดี๋ยวก่อนนะ กูว่าแล้ว เกมมันเล่นกูอยู่ เก้าอี้เป็นอย่างแรก ตู้เย็นเป็นอย่างที่สองโต๊ะเป็นอย่างที่สามโถส้วมอย่างที่สี่ เก้าอี้ ตู้เย็น โต๊ะส้วม เก้าอี้ ตู้เย็น โต๊ะส้วม เก้าอี้ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอะ เก้าอี้อยู่ไหนวะ ห้า ห้าเก้า ห้าเก้าแปด ห้าเก้าแปดเจ็ด <laughs> มันก็ต้องมาเช็ค ห้าเก้าแปดเจ็ด ห้า เก้า แปด เจ็ด อืม อืม ผิดตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตู้เย็น ผมไปดูอันไหนวะ ผมไปดูผิด ห้าสี่ที่ไม่ใช่ห้าเก้า ห้าสี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ว้าว what the heck น่ากลัวเป็นบ้าเลย เหมือนจะว่าจะมีตัวอะไรวิ่งผ่านตลอดเวลาตัวเนี้ยโล่งๆอย่างเงี้ย มึงอย่านะเว้ย มึงอย่าซ้ำรอยนะ กูไกลเลยนะ กูห่างเลยนะ มืดเกิน อะไรเนี่ย อ้าว อะไรอีกแล้ววันไปทำมันมืดจังเลย ไม่เห็น อะไร ให้กูไปไหนเนี่ย โอ้ what มืดแบบมืดไม่เห็นอะไรเลย มืดแบบมืดเลยอะ โอ้ย โอเค แม่งน่ากลัวเกิน อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนี่มัน เดี๋ยวนะ นี่มันหลังบ้านกูดิ เดี๋ยว กูว่าแปลกๆกูว่าแปลกจริง โอ้ยกดออกไม่ได้ด้วย ผมกดจากคอมพิวเตอร์ไม่ได้ กูโดนแล้วโอ้ยล้างเพื่อนล้างล้าง อ้าว อ๋อจบเกมแล้ว เป็นเกมที่ดีนะครับ Break the Fourth Wall หลายรอบจังเลย สรุปก็คือผมเล่นเกมที่ในเกมเนี่ย เราไปเล่นเกมที่ตัวละครในเกมเนี่ยหาเกมผีเล่น คุณไม่งงใช่ไหม สรุปก็คือกูเล่นเกมอยู่ที่ตัวละคร ในเกมเนี่ยมันไปเล่นเกมที่ตัวละครในเกมอีกทีหนึ่งมันเล่นเกมผี ว้าว Amazing แล้วก็จบไปแล้วด้วยฮะ สรุปก็คือเป็นผีโครงกระดูกสินะ น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวอยู่ มันเล่นช่วงบรรยากาศช่วงแรกแล้วผีที่โผล่มามันก็ไม่ได้ดูตูดเหมือนหลายเกมที่ผมเล่นน่ะ โอ้เกมผีที่ผมเล่นส่วนใหญ่เว้ยบิวบรรยากาศโคตรสุดยอดเลย แต่ว่าผีโผล่มาครั้งหนึ่งปุ๊บ อะไร <laughs> อะไร จะรีบหลอกก็รีบหลอก แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้สึกว่ามึงจะรีบหลอกก็รีบหลอกเลยผมรู้สึกว่าเชี่ยมึงอย่ามาเลยอะไรวันเนี้ย เฮ้ยแล้วเขาเล่นจุดที่ว่าเรา break มันเป็น break the fourth wall เนาะในเกมที่ในเกมมันเล่นในทีในเกมเนี่ยมันกับว่ามันไปบ้านตัวเองแล้วก็โดนผีเซตยอสุตอซีมอสองอใส่ไข่ฮะ ก็ถือว่าจบไปด้วยกัน โอเคผมสำหรับวันนี้กับเกมของ The Horror Within นะฮะถือว่าเป็นเกมผีในช่วงหลายวันมานี้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมผีนานมากและผมกะว่าจะเล่น Another Watch ไว้แบบนานมากเลยแหละถ้าคุณเห็นในคลิปวันก่อนเนี่ยมันจะเห็นได้ว่าเวลาผมเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแท็บ Another Watch ค้างอยู่ตลอดเวลาเลยครับเพราะเพราะว่าผมเนี่ยกะจะเล่นนะแต่ก็ไม่ได้สักทีอืม ก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นเกมนี้ดูก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับเราสัมผัสบรรยากาศดูได้เนาะเป็นเกมที่โอเคผมว่าเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่โอเคเหมาะสมสำหรับการมาอยู่ที่หนึ่งของแท็บ Popular ในตอนนี้ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม ในระหว่างที่คุณเล่นเกมอยู่ จงระวังไว้ด้วยล่ะ บางทีคุณอาจจะกำลังเล่นคุณที่กำลังเล่นเกมอยู่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.